คะรีวิวยังไงดีอะเธอ เชียร์บุรีรัมย์ไหมคะก็เชียร์ครับก็ดูได้ครับชอบดูบอลอยู่แล้วชอบดูบอลครับ จากบึงกาฬอำเภอบึงโขงหลงเราอยู่เซกานะเราเคยไป วิ่งทริปที่บึงโขงหลงด้วย นะฮะเราไปบ่อยโซนนั้นโซนบ้านเรา โซนบ้านเราเองเราไปบ่อยเราไปบ่อย ระยองระยองเคยไปฮะเคยไป โอ้ผมน่าจะเคยไปทุกที่แหละ เตียงหักจุกรูน้องเข้มน่ารักค่ะเคยมาหนองคายไหม อุ้ยทินเกาทินเกาผมยังไงไม่เคยไปโถเอ้ย สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พี่เข้ม เอฟ ซี ครับลงเขาเจ้าเบิดใจเลยหาดใหญ่อำเภอค่ะพี่เข้มอ๋อเคยมาตรังไหม อยากไปนะฮะยังไม่เคยไปฮะ เคยไปไล่มีกี่พียังไม่รู้นะครับ ยังไม่เคยมาไร่ขิงเคยไป วัดไร่ขิงใช่ไหมอ้อมน้อยใช่ไหม เคยไปครับ ผมไปก่อนนะพี่เข้มไปไหนจ๊ะพี่เข้มอยู่ไหนอยู่กองละครครับสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีค่ะคุณน้อง ยูโรไลฟ์ค่ะ อ้าวคนเริ่มหายไปดูยูโรแล้วเหรอฮะขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ พี่เข้มมีเสน่ห์มากขอบคุณครับกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์เคยไปกินหมูกระทะอยู่เทียหนึ่งครับเป็นบ้านอัน บ้านอันภรรยาของนาครับเคยไปครับ สวนผึ้งราตรีเคยไปถ่ายละครครับเคยมาแปด แปดริ้วไหมเคยไปครับผม บ้านญาติครับ ลูกเขยคุณหญิงสิ รีเคยมาเคยมาเคยไปครับว่างสะพุงเคยไปครับว่างสะพุง พี่มุกดาไปไหนพี่มุกดากลับแล้วครับเราดูบ่วงวิมาลาเราดูได้เลยครับพี่มุกดากลับแล้วครับพี่เล่นเกมไหมครับตอนนี้ไม่มีเวลาได้เล่นเลยฮะ พัทลุง หลังสวนเหรอพัทลุงเคยไปไหมนะ มันจะเคยไปอยู่นะ มันจะเคยไปฮะมันจะเคยไป ตัดผมทรงอะไรครับพี่ เอ่อ เอ่อ โอ้ยทรงอย่างนอบาทเนี่ย อัน ทรงอัน ทรงอย่างวะทรงอัน โมอัน ทรงอย่างวะซับทางอันนั้นไหมซับทาง สร้างตัดผมมันไหมเขาเอื้อนว่าอย่างวะ มูเล็ดเออมูเล็ดมูเล็ดลงไม่ไหวแล้วจ้า แอบหวั่นไหวกับพี่มุกบ้างไหม จะบอกยังไงดี นครราชสีมา นครราชธรรมศรี นครศรีธรรมราช พี่เล่นเกมอะไรพี่แค่ไม่ได้เล่นเกมนะฮะไปไปเที่ยวเพชรบูรณ์ เคยไปฮะติดเคยบ้านไร่มากครับครับ ดีครับพี่เคยมาน่านไหมไม่เคยเป็นจังหวัดที่อยากไปมากนะฮะเป็นอยากอยากไปมากๆอยากไปสัมผัสสักครั้งหนึ่งฮะ อยากไปมาก เข้มจ๋าเคยมาโคราชอย่างจ้าเคยไปจ้าบ้านยายอยู่ที่นั่นนะครับ เคยมาเพชรบุรีเคยไปครับผม เคยมาสงขลาสงขลาเคยไปครับ มาโขทัยเออโขทัยคอนวันนะคอนวันนะ เออพัทลุงเคยมากระบี่เคยไปแล้วครับบ้านนี้หล่อมาก เอฟ ซี จากเอ่อคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปไหนคุณผู้ชมกันแล้วอุตรดิตถ์ยังไม่เคยไปนะฮะ มีทั้งหมดกี่ อี พี ไม่แน่ใจนะฮะผมขอนุงหนิงต้มถีบบ้าไปกินนุงหนิงได้ไงไม่สงสารเขาเหรอไม่สงสารนุงหนิงเหรอครับ หืม ไม่สงสารนุงหนิงเหรอครับ ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ ขอบคุณดอกกุหลาบนะฮะ พี่อยู่บึงกาฬเหรอใช่ครับ คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่คุณเป็นนักร้องเสียงขอบคุณดอกกุหลาบนะฮะขอบคุณตัวอะไรอ่ะ สวัสดีครับพี่มิน นิน นินนะเปล่าขอบคุณตับกหุ่งนะครับ บึงกาฬจ้า หลงรักไม่ไหวเคยมาสุพรรณบุรีเคยไปครับป๋ามีซิกแพคยังต้องรอดูนะฮะพี่มีแฟนยังฮะยังไม่มีฮะจากปัตตานี สวัสดีครับน่ารักถ่ายละครพี่เข้มครับ พี่โรใจตรงกันเลย พร้อมกันเลยใช่ไหมพัทลุง
รักคุณขอบคุณนะครับ ขอบคุณเทนนิสนะครับขอบคุณไมค์นะครับขอบคุณดอกกุหลาบนะฮะขอบคุณ mini heart หัวใจขอบคุณ ไอศครีมนะฮะชอบผู้หญิงแบบไหน จริงๆตอนนี้ได้หมดขอบคุณฮ่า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 นี่ให้ห้ารอบไปเลย ขอบคุณดอกกุหลาบนะฮะ ขอบคุณดอกกุหลาบครับขอบคุณไมค์นะฮะขอบคุณ ทุเรียนนะฮะขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ สำหรับและตอนนี้ขอบคุณหูฟังขอบคุณทุเรียนขอบคุณหัวใจขอบคุณดอกกุหลาบนะฮะ ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ อุ้ยเสียงคือแค่แค่กินน้ำเสียงก็เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ขอบคุณลำโพงนะฮะ ขอบคุณลำโพงครับ แล้วจะมีละครคู่พี่มุกอีกไหมต้องรอทางผู้ใหญ่ขอบคุณอุ้ยจุ๊บ อุ้ยเป็นรูปหัวใจเลยอะแก มีแพนด้าขอบคุณนะฮะขอบคุณอมยิ้มนะครับ ขอบคุณอมยิ้มขอบคุณไอศครีมขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ สู้ๆนะพี่เข้มขอบคุณครับจะหล่อไปไหนขอบคุณดอกกุหลาบนะฮะเสียงนึกว่าพระเอกสมัยยุคเก้าสิบขอบคุณรักคุณนะฮะ ขอบคุณ บึงการอยู่บึงคงหลงไหมจ้าอยู่บึงคงหลงโอ้ขอบคุณกล่องของขวัญขอบคุณเทนนิสนะฮะขอบคุณให้ขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณดัมเบล ยกน้ำหนักนะฮะขอบ คุณทุเรียนขอบคุณฉันรักคุณส้มตำดอกกุหลาบส้มตำดอกลีลาวดีส้มตำขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณส้มตำขอบคุณฉันรักคุณขอบคุณใหม่ขอบคุณไอศครีมขอบคุณหัวใจนิ้วขอบคุณดอกกุหลาบหัวใจขอบคุณนะฮะ ไอ้มากินส้มตำบ่มากครับชอบครับขอบคุณ <laughs> นะครับ เอ่อขอบคุณดอกกุหลาบนะฮะ ขอบคุณ เอ่อรักเข้มมากขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบนะฮะสวัสดีครับสวัสดีสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะขอบคุณมีแพนด้าหัวใจผีเสื้อนะฮะไอศครีมนะฮะ อุ้ย ขาดขวดครับหล่อจัง อะไรอ่ะหมีสีน้ำเงินคืออะไรอ่ะ ขอบคุณบะหมี่นะฮะขอบคุณบะหมี่อียังมาพังทลาย ความหักเขาสองลงได้ขอบคุณนก นะฮะนกกระดาษนะครับขอบคุณดอกกุหลาบนะฮะปานี่ลองพูดฮักหลายฮักหลายขอบคุณใหม่นะฮะขอบคุณตุ้มน้ำหนักนะฮะ ขอบคุณดอกกุหลาบครับ นิ่นเอิญครับ แว่นตาไปไหนล่ะครับ อยู่นี่ครับ อยู่ แบทเบิร์ด ขอบคุณออ ขอบคุณนะฮะขอบคุณครับผมขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ ยิ้มหวานๆนี่นะครับลูก ไปก๊อปมาเนี่ยพอติด TikTok เราก็จะไปเห็นอะไรแบบสนุกสนานฟุตบอลขอบคุณนะฮะขอบคุณฟุตบอลขอบคุณตุ้มน้ำหนักแล้วฮะ อายเมื่อบานตอนไหนขอบคุณฟุตบอลนะครับผมขอบคุณตะบะฮุงขอบคุณลูกบอลขอบคุณดอกกุหลาบนะฮะ พี่มุกไปไหนพี่มุกกลับบ้านแล้วค่ะ ลำโพงขอบคุณครับดอกกุหลาบขอบคุณครับ พี่เป็นคนบึงกาฬใช่ไหมคะอ่านเม้นต์หนูหน่อยใช่ครับมือ อุ้มใจ คุณออนปรียากลับยังคะยังถ่ายอยู่เลยครับผม เดี๋ยวกุหลาบขอบคุณนะครับบักนิ่นกินข้าวแรงละบอกินแล้วครับ โป้ประวัติศาสตร์ยังก่อน บอกประวัติศาสตร์สมัยเรียนแน่ อะไร ผมย่านเวลามันบ่พอเดี๋ยวหามือที่มันหมอเจาะหมอเจาะผมสิบอกให้ฟังรับรองว่ามวนกุ๊บ เสียงหล่อมาก เสียงหล่อจะใช้ไว้ขอบคุณ เอ่อของขวัญที่ส่งให้นะฮะ ขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณหัวใจนิ้วขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณลำโพงขอบคุณหัวใจนะฮะ ขอบคุณลำโพงขอบคุณดอกกุหลาบนะฮะ ไอ้คือ ขอสามท่าหน่อยค่ะ
จำเข้ามาเห็นแล้วมันน่ารักดีก็เลยเอามาทำ ตัดผมส่งเปิดขางหลากไส้ครับ โอเคเดี๋ยวเข้มไปแล้วนะครับแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะเธอ ขอบคุณที่เข้ามานะฮะขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันนะครับผมไว้มีโอกาสเราจะมาคุยกันใหม่นะ รักทุกคนนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางโซเชียลของผมนะฮะทั้ง ไอ จี นะครับผมหัสวีนะฮะ แฟนเพจนะครับเข้มสแลชพักวงศ์ไพศาลแล้วก็ TikTok หัสวีหกนะฮะ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะไว้เจอกันนะครับรักทุกคนครับสวัสดีครับ